ดิ วันนี้เราจะมาแบบ The Flash สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีฮะ อันยืนครับผม อันยองมันเมื่อยนะ ยืนเถอะ นะฮะ <laughs> เล่นอะไรวะ ทำอะไรอยู่ นั่งเล่นอยู่ครับแบบนั่งคิดนู่นคิดนี่อยู่ฮะ ดูไฮไลท์กันยัง ดูไฮไลท์กันหรือยัง ทุกคนดูไฮไลท์กันหรือยัง ดูไฮไลท์กันหรือยัง Unsend แทนได้ไหม ต้องกด unsend ให้ไว สวัสดีครับ โย่พี่ปลื้มสวัสดี สวัสดีจ้า แม่ให้บอสมีลูกสะใภ้กี่คน ไม่รู้อะ <laughs> ไม่เคยถาม เอ้ากดผิดไอ้บ้าเอ้ย ดูแล้วเป็นไงดูแล้วเป็นไง บอกว่าตัวเต็มนี่สุดยอดอันนี้แบบ นะฮะ ว่าจะ stream มาคิดถึงสิ่งคิดใครกรีดบอกก่อนใครกรีดผมไม่ได้กรีดครับ นะ คือผมแบบ ไม่วันนี้ไม่ได้ stream ขอตอบก่อนวันนี้คงไม่ได้ stream <laughs> อะไรวะนี่ผมมาแบบมึนๆงงๆอ่ะแค่อยากมาคุยกับทุกคนนะฮะ คือแบบโอ้ปวดหัวพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ไม่กรีดเท่ากับไม่กรีดฮะ เฮ้แป๊บเลยครับจะไปอ่านหนังสือไม่ให้อ่าน ไม่ให้ไปอ่าน ไม่ให้ไปอ่านหรอก พอไม่ต้องพูดว่าเห็นกันอยู่ แค่อะไรก็ขำค้างแล้วใช่ไหม <coughs> น่ารักเกินปุยมุยเกินปุยมุยอ่ะเกินปุยมุยเกินปุยมุย ดมยาดมมาหนึ่ง บอสโทรหามอนยังวันนี้ยังเลย ยังเลยจริงๆว่าจะโทรไปหามันอยู่ลืม ว่าจะโทรไปหามัน อยู่นิดนึง พระเจ้าช่วยกล้วยต้มได้ไหมได้ไม่ติดนะผมก็เคยใช้นะ ไม่ติดนะคลิปปล่อยวันไหนที่ถ่ายกับพี่อู ดูว่าอาจจะปล่อยวันที่7อาจจะปล่อยวันที่7ไม่ก็8ไม่ก็9ไม่ก็10แต่คงจะเป็น7 8ประมาณนี้ อาจจะ8ไม่ก็7ไม่ก็9 3วันนี้3วันนี้7 8 9ล็อกคิวไว้เลยนะฮะ ต้องบล็อก007แฟนว่ารอพี่อัพโหลดปิดเทอมนะฮะรอพี่อัพโหลดปิดเทอมนะครับวันหลังจากวันที่10พี่อัพโหลดจะว่างให้ผมนะครับผม นะเราจะได้ไปกินข้าวเราจะได้ไปนู่นไปนี่กันนะฮะเดี๋ยว ใช่เราจะคงจะต้องได้ไปกัน ฮะ มีคนรีวิวบอสให้แม่ฟังแล้วหนึ่ง ฮะ รีวิวให้แม่ผมฟังคือ6ได้ไหมเราไม่ไหว ไม่ วันที่7ไปฉีดวัคซีน ผม คงปล่อยดึกๆนะฮะคงไม่ได้ปล่อยแบบเร็ว ห้องบอสเปิดเทอมวันไหน โอ้อีกนานเลยครับผมขอรอสอบ IELTS ยังไม่ได้สอบ IELTS เลย รอให้พี่ต้นติวให้ผมอยู่นะ ก็ขอติว IELTS ก่อน ไม่รู้ว่าจะผ่านไหมอ่ะมันต้องสอบไปได้7นะ7นะมันเยอะอยู่นะมันเยอะอยู่นะ7นะสำหรับผมมันเยอะอยู่นะ ยังเห็นแก๊งโคโดโมะรวมตัว ก็รอทุกคนว่างนะฮะไม่มีอะไรมากเพราะดูว่ามันเกิดล่วงหน้าหน่อยครับวันเกิดเราวันที่7แล้ว ให้ไปเดย์ล่วงหน้านะครับผม ก็วันที่7ผมอาจจะปล่อยคลิปนะฮะเป็นวันเกิดที่ดีแน่แน่ นะครับ บอสตาสวยมากเราชอบตาเธอ จริงเหรอครับ บอสอะไรนะเรียกพี่ต้นเหรอเอาใหม่ ไม่เรียกหรอกครับ ถ้าผมเรียกอย่างนี้แสดงว่าผม แกล้งครับผม แกล้งให้ความเคารพครับจริงๆครับ กำแพงสวยมาก เห็นรอยแตกข้างบนไหมรอยแตกนั่นผมเป็นคนทำเองแหละ <laughs> วันที่17เราเปิดเรียนแล้วของใจลุกไปเรียนหน่อยสู้ๆครับอย่าคิดว่าการลุกไปเรียนนะครับผมจะไม่มีความสุขนะครับ ต้องคิดว่าให้มันมีความสุขครับผม ไม่ก็คิดว่าการไปเรียนเราทำให้เราได้เจอหลายสิ่งหลายอย่างเช่นประสบการณ์ที่ดีเจอเพื่อนเนี่ยทุกคนคงจะแบบ อยู่แล้วทุกคนคงชอบคืออะ พอเป็นเรียนออนไลน์เราก็ดันไม่ชอบแต่พอเราได้ไปโรงเรียนอะ เราทำไมเราถึงขี้เกียจ นั่นสิไม่รู้เหมือนกัน แต่การเรียนออนไลน์น่าเบื่อกว่าการไปเรียนที่โรงเรียนจริงๆครับเชื่อผม ทุกคนคงรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันแหละเพราะว่าทุกคนอยากเจอเพื่อนอยากเจอสังคมถูกไหมฉะนั้นการไปเรียนไม่ใช่สิ่งที่แย่เสมอไปครับถ้าเราไม่ขี้เกียจ ซึ่งเราขี้เกียจจ้า แก๊งมาเฟียเย็นตาโฟ เราเจอพี่บอลไหม เจออะไรไม่เจอครับไม่เจอ ไปโรงเรียนเจอเพื่อนแต่ไม่เจอพี่บอลเสียใจมาก เอารูปผมไปด้วยสิเจอแน่นอน <laughs> การลุกไปเรียนแล้วกับการแก้ผ้า <coughs> ขอเสียงนาฬิกาเปิดเทอมที <sighs> ตื่นได้แล้วนะ อย่าขี้เกียจเธอขอร้อง นะ ตื่นเถอะ ไม่ตื่นก็นอนต่อไปจบไม่ต้องลุกมาเรียนไปจบนอนต่อแยกย้ายกลับบ้าน ก็อยู่ที่บ้านอยู่แล้วเนาะ เคยเจอบอสเนี่ยจะมีงานเร็วๆนี้ไหมครับไม่มี หรือเปล่าไม่น่าจะ <laughs> ยังไม่มีอะไรพิเศษนะครับ นี่ต้องสั่งทำรูปบอสเองละ เล่นกิจกรรมไม่ทันอ๋อไม่เป็นไรจะมีกิจกรรมอื่นนะครับผมรอเล่นได้นะ บอสเรียกกลับด้อมมาหน่อย <sighs> จะทิ้งคนคนนี้ไปเหรอครับ <laughs> จะทิ้งด้อมตัวเองไปเหรอครับจะทิ้งไปเหรอครับ ทิ้งได้ลงคอเหรอครับ ไม่นะ ทำไมอะครับกลับมาเดี๋ยวนี้นะฮะ กลับมาเลยห้ามไปไหนนะฮะ ไปได้แต่ต้องกลับมานะฮะ <coughs> พอโสดขนาดนี้รอได้ไง เอ้า ผิดเหรอผิดเหรอ เอ๊ะปากกาในมือได้ไหมไม่ได้ครับผมเอาไว้ใช้เขียนงานนะฮะ อ่านไม่ทัน เราหนีด้อมตัวเองมาหาแกบอสอ๋อนั่นเชิญอยู่ต่อไปฮะ เราก็ไม่ได้ว่าก็บอกว่ามาแล้วก็กลับมาทักทายกันบ้างก็ไม่ได้ว่าอะไรมันอยู่ที่ความสุขของทุกคนทำแล้วมีความสุขก็ทำนะครับผม เสียผลตาบอส ช่วงนี้ฟังเพลงอะไรบ้างเหรอช่วงนี้ฟังเพลง พี่เฟิร์สเนี่ยฮะ ขายของ จริงๆถ้าเอาจริงๆอ๋อช่วงนี้ก็คงฟัง How You Feel ป่ะน่าจะเป็น How You Feel แล้วก็เพลงของ Shawn Mendes นะครับ It Will Be Okay ใช่ If you tell me you leave me I'll make it easy เราใจสั่นเพราะกาแฟหรือแกฟ้า อาจจะเป็นเพราะเป็นโรคหัวใจก็ได้นะฮะ นะ ไม่เราแบบ007แฟมไงเดี๋ยวหารูป โปรมาใหม่ อย่ามาม่าอุ้ย เขินอะอยากกรีดสัก20 ปี เต้นเดี่ยว ยังเลยอะไรมาได้ไง ยังไม่ได้เต้นเลยยังไม่ได้เต้นเลยขอโทษนะพี่แตม เดี๋ยวมาเต้นด้วยนะ <coughs> รับมาเพิ่มไหมคะ ขอหน้าโหดให้ดูหน่อย ทำหน้าโหดไม่ค่อยเป็นเลยผมแบบ มันต้องโหดแบบต้องมีให้โหดก่อน challenge TikTok ต่อไปเริ่มเลย เซฟฟันผมทำไมอ่ะฟันผมเกย์แล้วเนี่ยคือแบบ ไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์นานมันเกย์แล้ว ผมจะร้องไห้คือฟันผมแบบมันเริ่มแบบ Merry me Merry Christmas ครับ ตอนน้องสอบเป็นเจ้าหญิงเพราะมากเลยนะขอบคุณครับถึงจะเพี้ยนบ้างไป นิดหน่อยก็เถอะฮะ ลืมเปิดไมค์ค่ะคืออะไรอ่ะ เจอมายัง เจอล่าสุดก็ตอนนั้นแหละครับ น้องบอสพี่ฟ้าไม่สองกำลังใจหน่อยสู้ๆครับ ขอให้ผ่านไปด้วยดีฮะ เรียบร้อยไหมวันนี้เราจะมาแบบ The Flash เราจะแบบ <laughs> ฟันเริ่มหลุดฮะฟันยังไม่เริ่มหลุดแต่ ฟันมันเริ่มเคนะฮะ คิ้วเกิดยัง ก็ดูจะ ก็ขึ้นมาแล้วนะ <coughs> ไฟสวยแต่บอสหล่อมากทำยังไงดี เกี่ยวไหมเนี่ยครับ มันเกี่ยวไหมครับ บอสทำไมต้องหล่อด้วยอ่ะรู้ไหมว่าคนเป็นแฟนไม่ได้มันเศร้า หรอครับ <laughs> หรอครับ ขอยิ้มหวานๆได้ไหม ขอแบบเห็นแล้วต้องละลาย หวานพอไหม หวานพอไหมฮะ วัดดีค่ะวัดดีฮะวัดดีค่ะ พี่บอสชื่ออะไรคะ ชื่อบอสครับ แสงแดดมันแยงตา บอสมอง อะไรวะเนี่ยอ่านไม่ทัน ไลฟ์วันนี้มีคำถามปามาให้มีแฟนหรือยัง มาหรือยังล่ะหึ ผมหึ เพราะทำไมแกสวยอะ ผมแค่หน้าหวานนะ แต่ผมโหดนะบอกให้ผมสับหน้าได้นะ โหดปะล่ะ หวานสะบัดเลยแอดมินน้องหน่อยครับ ยิ้มแบบอารมณ์เจาะ หวานมันจะน้ำตาลขึ้นเลย หนูแอบชอบพี่มา30 ปีแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ30 ปีพี่ยังไม่เกิดเลยครับ <coughs> โหสะบัดเลย นะครับเดี๋ยวตอน40เราจะลงนะครับ40ไม่เกินนี้35 40ประมาณนี้จะไม่เกินนี้ เก็บแรงไว้ซัดหน้าเบล ไอเบล จริงๆเขาชื่อเจนไม่คือผีมันชื่อเบลแต่เรายังไม่รู้ว่ามันชื่อเบล แต่เรารู้ว่าแฟนเราชื่อเจนซึ่งว่าเรากำลังตามหาเจนจากภาค2มาภาค1งงว่ะ เม้นตรงไหน <sighs> เม้นใน YouTube ครับผมช่อง BLP Boss นะครับผมแล้วคอมเมนต์ได้เลยนะครับในคลิปไหนก็ได้นะครับไปคอมเมนต์กันได้นะครับผม ใจเราหายอยู่ที่บอสได้เลยใจมันหาย อะไรวะเนี่ยวันนี้แบบเหมือนจะดีดแต่ไม่ดีด มันมึนแต่ไม่มึนแต่มันงงเก็ตปะ คือมันเป็น feel นี้เลยตอนนี้ของผมอะ โอเคกด unfollow เฮ้ย โหดร้ายปะโหดร้ายไปปะ อย่าให้เราโหดเราจะให้เยอะทุยอย่าให้เราโหดบ้างนะ BLP คืออะไรอะบอส นี่ก็ย่อมาจากชื่อผมเลยครับผมว่าบอ นั่นแหละใช่ผมย่อมาจากชื่อผมแหละ น้ำชอบพี่โชน สรุปสุดท้ายพี่โชนชอบน้องน้ำป่ะครับผมจำไม่ได้ ขอซื้อเวลาต่อได้ไหมอยากให้เธออยู่ต่ออีกสักชั่วโมงหนึ่ง ไม่ได้ <laughs> อย่าให้เราโหดบ้างนะมันจะเป็นยังไง ฮะมันจะเป็นยังไงเหรอ จะเป็นยังไง พี่โชนบอกชอบบอล พี่โชนไม่เคยสนใจใครเลยนอกจากน้ำ แต่เราชอบบอลนะ ชอบนะชอบบอสอะ มันยังไงมันแบบ
君の虜になってしまえ。
มันอย่างนี้เลยปะ ถ้าเราโหดจะจับโยนเธอให้ แมงกะพรุนกิน แต่ผมกินแมงกะพรุนนะ สู้หรือเปล่า โอ๊ย คิดถึงยูเบยคิดถึงทุกคนเหมือนกันก็เลยมาหาทุกคนนี่ไงฮะ พี่บอสคือแบบเลิกแปลกได้มุยฮะผมแปลกตรงไหนเอาปากกามาวงครับ ผมแปลกตรงไหนครับ ผมแปลกตรงไหนครับ นะทุกคนช่วยบอกผมทีผมแปลกตรงไหนครับ อ้าวกูพีสวัสดีครับ สวัสดีครับผม คิมิโนโตะขนาดนี้ชอบเราแหละแน่ๆเลย อ้าวป้าอูแป๊บนึงนะ ผมขอแป๊บนึงนะ อ้าวป้าอย่าเพิ่งโทรตอนนี้ดิ ป้ารอผมสักครู่นะเดี๋ยวผมโทรกลับนะ พี่อู๋ครับรอผมสักครู่นะเดี๋ยวผมโทรหานะ กำลังจะโทรผมอยากโทรไปหาพี่อู๋อยู่พอดีเลย ไม่แปลกแต่แค่แตกต่าง ผมไม่ได้คิดนะผมไม่ได้คิดป้าโทรมาป้าโทรมา หนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะฮะ